สวัสดีครับผมแชมป์ KC Racing ครับ
สวัสดีครับ ผมเพชร KC Racing ครับ
ครับวันนี้เฮียมีรถมาให้เราทำคันหนึ่งเป็น Hyundai All New
Staria
Staria ที่หรือที่เขาเรียกกัน Robocop
ครับผม
ก็คือตอนนี้ มีน่าจะเป็น เจ้าแรก
ใช่พี่
ที่ มี strut รองรับ ก็คือจะเป็น Profender Fitz ที่จะมารองรับตัวนี้ และคันนี้ก็เป็นคันแรกของร้านเรา
ใช่ครับ
ใช่เป็นคันแรกใช่ไหม
เบื้องต้นนะรถทรงเนี้ย มันจะมีอาการโคลงเคลงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนอ่ะ ต่อให้เดิมๆมายังไงอ่ะมันโคลงเคลงแน่นอนครับปัญหาของลูกค้าก็คือนั่งหลายคนคนนั่งหลังมึนหัวอะไรเงี้ย Profender เขาออกแบบมาให้ทำโช้คมาตอบโจทย์ลูกค้าครับผม
อันเนี้ยก็จะมีเป็น standard แล้วก็โหลดลงมาได้1 นิ้ว
ใช่โหลด1 นิ้ว
โหลด1นิ้วก็ขึ้นลงปรับขึ้นลงมาได้1นิ้ว เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น ชุดสปริงหลัง เวลาปรับขึ้นลงก็จะใช้ถ้วยตัวนี้ ปรับขึ้นลง นี่โช้คต้นหลัง ต้นหลังเนี่ยก็คือ กระบอก เป็นแบบว่าอะไรอลูมิเนียม
ใช่ครับ
น้ำหนักเบา
ระบายความร้อนได้ดี
ระบายความร้อนได้ดีน้ำหนักเบา กระบอกใหญ่กว่าเดิม
ใช่
ดูเบามาก เบามากเลยเนี่ย
ตัวนี้น่าจะปรับความหนืดได้ไม่ลำบากเท่าไหร่อาจจะต้อง
ครับ
ล้วงไปหน่อยแต่ถ้าโหลดเตี้ยมากไม่ถนัดปรับเองก็เข้ามาที่ร้านปรับได้ครับเราปรับฟรีตลอด
ใช่ก็คือปรับ16ระดับความหนืดนุ่มแข็ง
ใช่ครับ
ร้านเราจะปรับไว้ประมาณเบอร์ 8 เป็นค่ากลางให้ลูกค้าลองนั่งดูว่าชอบแข็งกว่านี้หรือว่านุ่มกว่านี้
เป็นค่ากลางไว้ ใช่
ก็ปรับได้เลย ดูต้นหน้าครับ ต้นหน้าก็สไลด์กระบอกขึ้นลงเหมือนกันใช้ตัวนี้สไลด์กระบอกขึ้นลง อันนี้สปริงหน้าก็จะใส่ข้างบนนี้นะ พิเศษนิดนึง ตัวนี้เขาจะมีมาให้ด้วยเลยคือลูกหมากกันโคลง
ครับผม
เป็นของ Profender เลยใช่ไหม
ของดีของดี
ของ Profender เลย แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเราให้ทีมช่างของเราติดตั้งก่อนเดี๋ยวให้น้าป้อมพาลูกน้องทำงานก่อน แล้วทีเนี้ย เราไปลอง feel กัน เดี๋ยวเพชรไปลอง feel กับพี่ด้วย
ได้จัดไป
โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me and got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When they come back around and you still tryna play. Go and break it down for a nigga. Go and break it down just a little. Had love for a nigga, but they steady playing games with a nigga. Steady throwing names for a nigga. One time for you niggas, and I'm going with my stash. Tryna make it last. Thoughts overflow like they did in the past. Ain't with me, they still tryna ask. Fuck you wanna know about me. Fuck a nigga, bitch, up for 40 OZ. Shit, I keep it low key. Many people saying that they know it, like there's plenty of the shit I ain't see. Catch me overseas in the fucking white tee. Bitches say Lavelle, man, I really want the D. Niggas say Lavelle, man, I really wanna see. Y'all know about me. Stress keeps building. Blood stops flowing. Brain got me open. Gone off a potion. Stress keeps building. Gone off a potion. Stress keeps building. Stress keeps building.
แล้วครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยครับผม แต่ติดปัญหานิดนึง คันนี้เปลี่ยนล้อมาออฟเซ็ตมัน
ออฟมันล้น
มันล้นจากรถ
ลงมาก็เลยต้องเอามาตั้งศูนย์ข้างนอก
เพราะว่า
เพราะว่าเครื่องของเราอะ ไม่พอ
ไม่พอถาดมันเล็กไป
นิดเดียว ก็คือว่าเอามาข้างนอกดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของรถลูกค้าด้วย
ใช่
เดี๋ยวเรา ตั้งศูนย์เสร็จเดี๋ยวเราไปลองรถกันแล้วก็ ไปเก็บรายละเอียดกันว่าการติดตั้งแล้วฟีลลิ่งมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่จากที่นั่งมาเมื่อกี้โอเคนะ
ก็ได้อยู่นะ
ปรับไว้เบอร์ 8 หน้าหลัง
เบอร์ 8
แต่สำหรับผมนะถ้า ให้ลูกๆหลานๆนั่งเนี่ยหรือว่าเมียขี้บ่นเนี่ยผมว่าข้างหลังน่าจะสักเบอร์ 5ดีกว่าให้มันนุ่มกว่าหน่อย
5ก็ได้6ก็ได้
แต่แนวซิ่งๆเนี่ย feel นี้ผมชอบเลยโอเคเลย
โอเคยังไงเดี๋ยว ไปดูกัน
นะครับ test feeling นะครับ จากเมื่อกี้ปรับไว้เบอร์ 8 หน้า 8 หลัง 8 นะครับ feeling ขับดีนะ แน่นดี แต่สำหรับผมว่า สำหรับลูกค้าเขาเนี่ยน่าไปใช้แบบแนวครอบครัว ว่าข้างหลังนุ่มหน่อย ผมก็เลยปรับข้างหลังเป็นเหลือเบอร์ 6 feel ดีเลยครับ เป็นไงพี่แชมป์
พี่ว่าข้างหลังอะเหรอ ข้างหลังอะถ้านั่งหลายคนพี่ว่ามันจะ perfect กว่านี้ จะดีกว่านี้ เบอร์6ก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้านั่งหลายคนอะ พี่ว่าโช้คตัวเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับนั่งเต็มคัน ถ้านั่งเต็มคัน จะได้ความนิ่งกว่าเดิม
ใช่
อันนี้ก็ยังดูแบบว่าแน่นแน่นไปนิดนึง แต่โดยรวมแล้วอ่ะพี่ว่ามัน
เดี๋ยวขวาจ้ะ
ก็ดี
ถ่าย
ไม่โคลงเคงละ
ไม่ต้องงงนะครับถ่ายคลิปไปหลงทางมาด้วยครับ
อืม <laughs>
มาทางไหนก็ไม่รู้ครับให้ตากล้องแนะนำมา ก็ พอขับเร็วๆนะอาการโคลงอ่ะหายไป
อืม
สึกช่วงล่างดีขึ้นมั่นใจขึ้นเวลาแซงเวลาอะไร
ใช่พอขับเร็ว smooth มาก
ใช่ Profender ทำมาดีมาก
ทำมาดีเวลาขับเร็ว
เสียดายอย่างเดียวต่อ EDFC ไม่ได้โอ้โหงั้นอ่ะรู้เรื่องเลย
อืม
รถแบบนี้
อ่า
นี่ไงแหมตากล้องบอกว่าซ้ายครับได้ครับ
ได้นะ
นี่เราลองในซอยนะครับ ความเร็วจากร้านเราลองมาแล้ว
ใช่เราลอง ทั้งความเร็วแล้วก็ทั้ง ช้า เพื่อจะได้รู้ว่า รถตัวเนี้ย มันเหมาะกับเบอร์อะไร
เพราะนี่พูดตรงเลยเป็นคันแรกของร้านเราด้วย
อืม
เผลอๆคันแรกๆของ Profender ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
อ่า เพราะตอนนี้เพิ่งออกมา
ใช่
ก็น่าจะเป็นแบรนด์แรกกันแหละ
เราส่ง
ที่ผลิตออกมารองรับ
ใช่ สดสดร้อนๆโชคมาถึงเมื่อวานวันนี้ลูกค้าจัดเลย
อืม ใช่เฮียสั่งลุยเราก็ลุยตามเฮียสั่ง
ครับผม ก็
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเพจ Facebook นะครับของ KC Racing นะครับ ครั้งต่อไป เดี๋ยวถ้าเรามีรถใหม่ๆมาเราจะมาทำให้เพื่อนๆดูกันอีก ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ